สวัสดีครับมาพบกับกินวันแรกเขาคอร์ชานแนลนะฮะวันนี้มื้อวันจะมาทำอาหารง่ายๆก๋วยตเตี๋ยวคั่วกไก่ของเราจะเน้นแบบของที่หาวัตถุตถดิบง่ายๆได้ทั่วไปนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรพิสดารเยอะแยะของที่ซื้อได้ทั่วไปในจานก็จะมีแค่นี้นะฮะเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลวิกไทยเน,นาะซอสซีิ๊วขาวไก่เนื้อไก่กระเทียมต้าหู้แผ่นหันเตานะฮะ ต้นหอมท่อนแล้วก็ไข่ถุงงอกฝนกำลังตกเลยมาในครัวกันนี่ครัวของกินวันแรกฮะง่ายๆ น้อนนะใส่กระเทียมพร้อมยัอะลรนะรับเลย ยง่ายไม่ยิ่ยากใ่ะหแหูเราจะทอดที่เดี่แ่นออดไปได้กลงนี้แหละ เอาสีได้แล้วเนาะไข่ครับให้มันแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวดีอะจับเป็นแผ่น เป็นใหญ่ฮะตอนลงเส้นแล้วก็ใช้มุมก็หนึ่งมันจะได้ไม่ขาดแล้วก็ไม่เยอะนั่นหน่อยครับขอบส่นเหลืองผิวขาวน้นตาล Fica aí. เป็นหอมะอนะใส่งอกใส่ไล่ๆกันเลย No time, look at the Spend a day looking blank out the window, all the tray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk. All around in my sorrow, can't focus I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it. In the end I think of you, nothing's fine here without you, some more shine to I you. Can't help myself. I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself. I'm missing you. It's so hard. To I don't know I lost count Of my sense Of direction I am fighting against My own emotion. Can't focus I'm distracted And I don't I